3-4 ยอดไปต้มน้ำชานะคะ โอเคเอาแค่นี้แหละค่ะ ดอกดาวเรือง เรืองรุ่งเรืองสวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็7 โมงนะคะ นี่ก็ต้นกระชายนะคะ แล้วก็มาเก็บ ตะไคร้ไปต้มชาด้วยค่ะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ ต้นเสาวรสเลื้อยไปข้างบนนะคะ เดี๋ยวก็จะได้กินแล้วค่ะ เสาวรส โคกกระสุนนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะหรอกค่ะใส่แค่3 ยอดก็พอรวมกัน ชารวมมิตรนะคะ อันนี้ก็ เอา ไปต้มด้วยค่ะ 30 โอเคจ้ะ โคกกระสุน ออยปลูกเองนะคะ ตื่นเช้ามายังไม่ได้รดน้ำเลยค่ะ อันนี้ ถั่วลันเตาค่ะกำลังขึ้นเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ก็ต้น กระเจี๊ยบค่ะ กำลังปลูกอยู่นะคะ อันนี้พริกหยวกนะคะ โอเคค่ะ ต้นกระสุน เอาไปต้มชากินนะคะ ได้แล้วค่ะ แค่นี้ก็พอนะคะ เห็นไหมคะ ใบเตยค่ะมาเก็บใบเตยได้ค่ะ เอาสัก3 ใบพอค่ะ นี่ก็3 ใบ 3 ใบ 4 ใบไม่ต้องใส่เยอะหรอกค่ะ หญ้าพันจะมาต้มชาสมุนไพรรวมมิตรนะคะ มีบีรูทมีกระชายออยตามกระทะจะกระชายไปแล้วนะคะหอมขิง โคกระสุนตะไคร้ ราก30ใบหม่อน อันนี้ก็ ใบ เตยนะคะ มีประมาณ10อย่างค่ะ11อย่าง โอเคออยก็ใส่น้ำไปเลยนะคะ น้ำ1แก้วนะคะ ต้มประมาณ10นาทีนะคะ ต้มไปเลยค่ะ ต้ม10น้ำใส่แก้วเลยนะคะ น้ำแดง น่าริ่งเก่งมากเลยค่ะแฟนค่ะคนละแก้วกับคุณลุงนะคะ น้ำ บีรูทออกมาสีแดงนะคะ โอเคค่ะ ชาที่ต้มก็ได้แล้วค่ะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะออยก็ใส่ใบ หญ้าหวานไปด้วยนะคะใบนี้ค่ะ แทนน้ำตาลค่ะ ใบนี้ก็ทำกับข้าวได้นะคะแทนน้ำตาล หญ้าหวานค่ะซื้อที่แมคโครนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาลองดูรสชาติ ชารวมมิตรนะคะ กลิ่นกระชายกลิ่นพริกไทยค่ะ ขิง หลายอย่างเลยค่ะดีมากๆเลยค่ะ เราจะกินสมุนไพรเราไม่ต้องกินเยอะเราก็กินพอประมาณนะคะให้เป็นยา กินให้มีสตินะคะกินสมุนไพรอ่ะ อย่าตะบี้ตะบันกินอย่างเดียวต้องดูว่า ตัวเราเป็นยังไง ต้องคอยเช็คนะคะว่า เรากินไปแล้วเป็นไงมั่ง กินอย่างมีสติอะค่ะไม่ใช่ สมุนไพรก็กินเอากินเอาเลยไม่ใช่นะคะเราต้องดูด้วยค่ะการกินสมุนไพรนะคะ ตัวนี้ก็ออยก็กินมานานแล้วนะคะ ต้มให้แฟนกินด้วยออยด้วยทุกเช้าเลยค่ะวันละประมาณ ครึ่งแก้วค่ะ กินตอนเช้าค่ะ ดื่มตอนเช้าดีมากเลยค่ะเพื่อสุขภาพนะคะ เราก็มา ทานอาหารเช้าด้วยค่ะ ทานเช้าของออยเป็นอย่างนี้นะคะ ออยเลือกเอา ผลไม้กัน มะละกอ ดีต่อสุขภาพ เรากินให้หมดเลยนะคะ อร่อยมากค่ะกดติดตามออยด้วยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความโชคดีนะคะ สุขภาพแข็งแรง กันทุกคนค่ะ
อ่า
โรคไวรัสก็ขอให้ผ่านไปได้ดีนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อาหารเช้า